จริงๆ ข่าวลือเรื่องที่ว่า Ubisoft จะถูก Take Over หรือว่าต้องขายกิจการเนี่ยมันมีการพูดถึงมาเป็นเดือนแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าครั้งนี้มันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าหลายๆ ส่วนเนี่ยมันดูชัดเจนมากขึ้นเยอะนะครับ รวมไปถึงสำนักข่าวฝั่งธุรกิจของระดับโลกเลยเนี่ยฮะก็เป็นฝ่ายให้ข้อมูลมาเองเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเองก็อยากให้ Ubisoft ถูก Take Over เหมือนกันฝันร้ายเนี่ยจะได้จบสักทีนะครับแต่พอมาเห็นเรื่องนี้แล้วก็แอบหนักใจอยู่เหมือนกันฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาจริงๆ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะครับสำหรับ Ubisoft ที่ยังคงยืนหยัดอยู่ถึงทุกวันนี้ได้นะครับ ทุกคนที่ตามข่าววงการเกมก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าคอนเทนต์ความพินาศของ Ubisoft ในปีนี้โดยรวมแล้วฮะมันน่าจะมียอดขายและ engagement ดีกว่าเกมของ Ubisoft ซะอีกนะครับ แต่คิดดูก็ตลกนะครับ ปีนี้คำว่า Ubisoft ถูกพูดถึงบ่อย จนคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องราวของผู้พัฒนาเกมเนี่ยหันมาดูเบื้องหลังเบื้องลึกกันเพิ่มเติมมากขึ้นเยอะเลย อย่างผมเองเนี่ยครับยอมรับนะว่าปีก่อนๆนะผมแทบไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าค่ายไหนทำเกมอะไร ผมจะเล่นแต่ละเกมเนี่ยผมดูแค่ชื่อเกมนั้นนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วก็ตัดสินจากตัวเกมไปนะครับแต่พอมาปีนี้ฮะผมว่าหลายๆ คนเริ่มคิดแบบเดียวผมนะก็คือเราเนี่ยเริ่มหันมาดูเกมจากชื่อของผู้พัฒนาเกมมากขึ้น เพราะว่าแต่ละค่ายเนี่ยก็มีแนวทางของตัวเองแบบชัดเจนเลยนะครับอย่างแนวทางของ Ubisoft เนี่ยฮะก็คือเดินลงเหวฮะ ก็ดีเหมือนกันครับ ถือเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้วงการเกม ค่ายเกมอื่นๆเนี่ยเขาจะได้เห็นไปด้วยว่าการที่จะปล่อยเกมที่มันไม่สมบูรณ์ ปล่อยเกมที่มันไม่ถูกใจลูกค้ากลุ่มหลัก หรือว่าจะออกมาปะทะคารมกับเกมเมอร์ผู้ที่เป็นที่มาของรายได้เนี่ยฮะมันจะมีผลลัพธ์เป็นยังไง ปีนี้เอง Ubisoft เนี่ยฮะก็ละทิ้งความเป็นตัวเองไปเยอะเหมือนกันนะครับ จากตอนแรกฮะเขาไม่ค่อยปล่อยเกมมาขายบนแพลตฟอร์มหลักๆ อย่างเช่น Steam นะครับ ขายแค่บน Store ของตัวเองเท่านั้น อันนี้ทุกคนก็คงรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า Steam เก็บเปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะเอามาขายบน Steam ก็แปลว่ากำไรก็ต้องลดลงสิฮะ สมัยก่อนผมก็ยอมรับได้แหละ อยากเล่นเกมใหม่ๆ ก็ต้องยอมไปลง Ubisoft Connect ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยได้เรื่องก็ตามนะครับ แต่ก็หยวนๆไปเพราะว่าคุณภาพของเกมเนี่ยมันยังคงพอรับได้ก็เลยมองข้ามไปได้บ้างนะครับ แต่ปีนี้ผมว่าแกคงไม่ไหวแล้วนะครับ เห็นเอาเกมฟอร์มยักษ์ที่ดันไม่ค่อยขึ้นเนี่ยมาลงขายใน Steam เฉยเลยนะครับ ใช่แล้วฮะ ผมกำลังพูดถึงเกม Star Wars Outlaws นี่แหละฮะ คือแบบประมาณว่าต่อให้ลงไปขายบน Steam เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยเลยนะครับ เพราะว่ายอดขายใน Steam เองก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดีนะครับ มันเป็นเหมือนการพิสูจน์เลยฮะว่าถ้าคนเขาไม่ชอบตัวเกมเนี่ยจะเอาไปขายที่ไหน คนก็ไม่ซื้ออยู่ดีฮะล่าสุดนี้มาอีกเรื่องแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับบริษัทโดยรวมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สาขาย่อยเหมือนที่ Ubisoft สั่งปิดไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะ รายงานนี้ครับผมเห็นมาจากทาง Reuters เลยนะครับ และด้วยความที่ Reuters เนี่ยเขาเป็นสื่อเกี่ยวกับธุรกิจและการเงินระดับโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ไอ้โล้นที่นั่งอัดคลิปอยู่บ้านแบบผมนะ ก็แปลว่าเขาเนี่ยต้องมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ พาดหัวของเขานะครับระบุว่า ผู้ถือหุ้น Ubisoft กำลังคุยเรื่องเงื่อนไขที่จะมีการ buy out ไอ้คำว่า buy out เนี่ยก็แปลว่าขายกิจการซื้อกิจการนั่นแหละครับ เนื้อหาข่าวภายในนะครับก็ดูแล้วยาวพอสมควร แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันฮะเท้าความก่อนเลยครับ Ubisoft เนี่ยเป็นบริษัทมหาชนนะฮะ ก็หมายความว่าบริษัทเนี้ยอยู่ในตลาดหุ้น มีนักลงทุนที่หวังจะทำกำไรเอาเงินมาลงทุนกับมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะมาทำธุรกิจเล่นๆ มาเล่นขายของไม่ได้นะครับ ถ้าบริษัทลงเหวแบบเนี้ยนักลงทุนก็ต้องไม่พอใจเป็นธรรมดานะครับ ไม่นานนี้เองฮะ มีกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า AJ Investment ครับ ได้ส่งจดหมายไปยัง Ubisoft บอกว่าเป็นห่วงอนาคตของบริษัท และต้องการจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ข้อความในนั้นครับระบุว่าทิศทางของบริษัทภายใต้การนำของครอบครัวเกลมอตเนี่ยซึ่งครอบครัวเนี่ยครับก็เป็นครอบครัวที่ก่อตั้ง Ubisoft มานะครับทำให้เกิดการ delay และพลาดโอกาสหลาย ๆ ครั้งสถานการณ์โดยรวมของบริษัทเนี่ยจึงย่ำแย่ราคาหุ้นร่วงลงไปจากปีก่อนหน้า 40%เราแนะนำให้ผู้ถือหุ้น Ubisoft ทำการโหวต CEO ใหม่ และปล่อยให้บริษัทถูกขายกับกลุ่มหลักทรัพย์นอกตลาด หรือพูดง่ายๆนะครับว่าถ้าจะบริหารอย่างนี้ขายบริษัททิ้งเหอะหลังจากนั้นไม่นานครับ ก็เลยมีข่าวลือเข้ามาว่า Tencent ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จากจีนเนี่ยจะเข้ามา Take Over ฮะ โดย Ubisoft เองนะครับได้มีการออก statement เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวออกมาด้วยเช่นกันนะครับเขาออกมาพูดประมาณว่าแบบแนวไม่ยืนยันแต่ก็ไม่ปฏิเสธนะว่าทาง Ubisoft ก็ได้รับรู้ถึงสถานการณ์และการคาดการณ์ของสำนักข่าวต่างๆ แล้ว โดยทางบริษัทกำลังพิจารณาแผนและทางเลือกที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นมากที่สุด และจะมีการประกาศต่อตลาดเมื่อมีความเหมาะสม แต่ข่าวที่ทาง Reuters ออกมาพูดล่าสุดเนี่ยฮะเหมือนเป็นการ double down หรือว่ายืนยันเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการ take over ก่อนหน้านี้พร้อมให้รายละเอียดเกี่ยวกับดีลดังกล่าวเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันก่อนเลยนะครับเขาเขียนอันแรกเลยนะฮะว่าครอบครัวเกลมอตยังต้องการรักษาอำนาจในการควบคุมบริษัทไว้ดังเดิม เห็นแบบนี้ผมนี่กุมขมับเลยนะครับ เอ้า ถ้าจะขายบริษัทแต่ขอบริหารต่อใช้แนวทางบริหารเดิม มันจะกลายเป็นว่าไปลงเหวต่อด้วยเงินคนอื่นใช่ไหมล่ะฮะ คือผมว่าถ้าครอบครัวนี้ยังอยู่นะครับ มันไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้นได้นะครับ เพราะว่าการที่บริษัทมันพังมาถึงจุดเนี้ย มันก็พังเพราะว่าการบริหารช่วงหลังของครอบครัวนี้ไม่ใช่เหรอฮะ ตรงนี้แหละมันน่าจะเป็นปัญหาที่ขัดแย้งพอสมควรแล้วล่ะครับ เพราะแนวทางของ Tencent เนี่ยผมว่า cutthroat พอสมควรเลยนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่าอำมหิตนั่นแหละฮะ ถ้า Tencent take over มาได้จริงๆเนี่ยหรือต่อให้เป็น partner แบบ 50-50 กับครอบครัวนี้ก็เถอะนะ ยังไงก็ต้องมีการ lay off ครั้งใหญ่แน่นอนนะครับ พนักงานเนี่ยจะต้องถูกปลดหลายพันคนนะครับ เนื้อข่าวก็ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าผู้ถือหุ้นภายในของบริษัทเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะขายกิจการยังไง เพื่อไม่ให้อำนาจของครอบครัวที่ก่อตั้งบริษัทเนี่ยลดลงไปนะครับ เอาจริงผมว่าดีลเนี้ยน่าจะไปต่อได้แหละครับ อยู่ที่ว่าใครจะยอมใครก่อนนะครับ อย่างตอนนี้ฮะผู้ถือหุ้นใหญ่สุดของ Ubisoft นะครับก็คือครอบครัวเกลมอตเองนะครับเขาถืออยู่ 20.5%ส่วน Tencent เนี่ยฮะมีหุ้นใน Ubisoft อยู่ประมาณ 9.2% ซึ่งก็เป็นตัวเลขอันดับ 2 รองจากครอบครัวนี้นะครับแต่เอาจริงๆฮะการเข้าซื้อกิจการเนี่ยฮะปกติแล้วมันก็ต้องมีการต่อรองกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะอันนี้จึงไม่ได้แปลกอะไรนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ Reuters เนี่ยเขาเขียนมาว่า Tencent เนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะซื้อกิจการ อันนี้ผมก็แอบแปลกใจเหมือนกันนะครับเพราะปกติแล้วนะฮะตามสไตล์ Tencent หรือว่าทุนจีนหลายๆเจ้าเนี่ยฮะถ้ามีโอกาสเขากวาดซื้อหมดเลยนะครับแต่สำหรับดีลนี้ Tencent เดินเกมแบบค่อนข้างจะระวังนะครับแบบไม่เอาเงินฟาดซื้อจะจบไปอ่ะซึ่งตรงนี้ถ้าผมวิเคราะห์นะผมว่าบริษัท Tencent เนี่ยน่าจะเห็นว่าภายในเนี่ย Ubisoft เป็นยังไง รู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่ที่ควรจะซื้อนะครับอย่าลืมไปนะครับว่า Tencent เนี่ยมีหุ้นอยู่เกือบ 10% เลยนะแสดงว่าเขาเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่า potential ของบริษัท Ubisoft ภายในเนี่ยมันมีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับและการที่เขาไม่เอาเงินไปตัดสินใจฟาดซื้อเนี่ยก็แปลว่าเขาน่าจะเห็นนะครับว่าบริษัทเนี่ยมันมีอนาคตที่มืดมนอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามองจากคนนอกนะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าสมมติผมเองเป็น Tencent นะผมก็คงคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าเรา take over มาแล้วมันจะมีโปรเจกต์อะไรที่คุ้มกับที่เราจะซื้อมาไหมเนี่ยโอเคมาดูโปรเจกต์แต่ละอันก่อนเลยนะครับโปรเจกต์ใหญ่อันดับแรกที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็คือเกม Assassin's Creed Shadows เห็นโปรเจกต์แรกก็กุมขมับนั่นแหละครับคงจะคืนทุนได้ยากมากนะครับสำหรับเกมนี้ จึงคงต้องมองระยะยาวแหละครับว่ามันจะมีกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรือเปล่า ถ้าให้ผมสรุปตามมุมมองตัวเองและข้อมูลที่ผมอ่านมานะ ผมว่าดีลนี้กำลังเจรจากันอยู่นะครับแต่ครอบครัวที่ก่อตั้ง Ubisoft เนี่ยก็พยายามยื้ออำนาจตัวเองไว้ แต่ Tencent เองนะครับก็มาแนวนิ่งๆ แต่อำมหิตเช่นเดียวกัน อารมณ์ประมาณว่าอ๋อโอเค ยังดื้อใช่ไหมไม่จบดีลง่ายๆใช่ไหมไม่เป็นไร รอไปก่อนก็ได้ รอให้บริษัทมันเจ๊งไปมากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องกลับมาง้อมาขายให้อยู่ดีนั่นแหละ แล้วตอนนั้นนะราคาบริษัทเนี่ยมันจะถูกไปกว่าตอนนี้เราจะได้ซื้อได้ราคาดีกว่านี้ไปอีกนะ ผมคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ครับครอบครัว Guillemot เนี่ยไม่มีทางเลือกมากนะครับบริษัทยังไงก็อยู่ในจุด free fall ประมาณว่าร่วงแบบว่าหยุดไม่อยู่เลยนะครับคุณลองดูราคาหุ้นสิครับไหลเป็นน้ำเลยนะครับแต่พอมีข่าวเรื่อง Take Over เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยแม้กระทั่งเป็นข่าวลือเล็กๆน้อยๆนะครับหุ้นเนี่ยมันพุ่งขึ้นสวนทันทีเลยนะครับก็แสดงให้เราเห็นแล้วนะครับว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขามองว่าภายใต้การบริหารของพวกทีม Guillemot พวกนี้ฮะยังไงก็ตกซ่วมแน่นอนนะครับและผมเชื่อว่าถ้าเกิดดีลเนี้ยล้มลงไปอย่างเป็นทางการนะครับยังไงหุ้น Ubisoft เนี่ยน่าจะร่วงลงหนักที่สุดเป็นประวัติการเลยก็ว่าได้แต่สักวันนะถ้าสมมติว่าปิดดีลได้เมื่อไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนไหนผมว่าทิศทางบริษัทเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ Ubisoft เองครับมีตำแหน่งงานภายในที่เยอะกว่าโปรเจกต์ที่มีมากๆนะครับแล้วแต่ตำแหน่งเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีความสามารถกันทุกคนนะครับเห็นชอบจ้างกันจังเลยไอ้ตามโควต้าความหลากหลายสีผิวเพศสภาพเนี่ยฮะถ้า Tencent เข้ามาจริงๆนะเรื่องไร้สาระพวกนี้ครับผมว่าก็ต้องลดลงไปแน่ๆเพราะว่าฝั่งจีนเนี่ยเขาไม่เอาอะไรแบบนี้ไว้อยู่แล้วฮะก็ประมาณนั้นเลยนะครับรอดูว่าครอบครัว Guillemot เนี่ยจะหายดื้อตอนไหนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ทำอะไรเลยผมว่าก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆจนถึงที่สักวันเนี่ยเขาจะรู้และก็ยอมรับตัวเองอะไรครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้ารอนานไปผู้ที่เข้ามา Take Over เนี่ยอาจจะไม่ใช่ Tencent แต่เป็นเจ้าอื่นอย่าง Microsoft หรือว่า Sony ก็ได้นะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกมเมอร์จะได้ยิ้มออกหรือว่าได้นั่งกุมขมับกันต่อไป